วิธีการกู้ยืมเงินผ่านตู้ ATM ของทางธนาคารกรุงไทยจากบัตร ATM ผ่านบัตรกดเงินสด KTC Proud ซึ่งสามารถสมัครเพื่อใช้ยืมเงินด่วนผ่านตู้ ATM ได้อย่างสะดวก รวดเร็ว ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าการกู้นอกระบบ โดยสามารถสมัครบัตรกดเงินสด KTC Proud ได้ง่ายๆ เพียงมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 12,000 บาทขึ้นไป และมีอายุงานมากกว่า 4 เดือน เพื่อใช้กู้ยืมเงินที่ตู้ ATM ผ่านบัตร KTC Proud ในยามฉุกเฉิน และนอกจากนี้ยังสามารถเบิกถอนเป็นเงินสดออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน KTC Mobile เป็นเงินด่วนโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยได้เลย และยังใช้ผ่อนชำระค่าสินค้า 0% หรือผ่อนแบบมีดอกเบี้ยได้นานสูงสุดถึง 24 เดือน มีวงเงินการอนุมัติสูงสุด 5 เท่าของรายได้ รู้ผลการอนุมัติไวภายใน 5 วันทำการ สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆ ในเว็บไซต์บัตร KTC www.ktc.co.th เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้เลือกไปที่เมนูสินเชื่อบุคคล จะพบกับสินเชื่อบัตรกดเงินสด KTC Proud สามารถกดเข้าไปดูรายละเอียด เงื่อนไขและวิธีการสมัครได้เลย จุดเด่นของบัตร KTC Proud สามารถรูดซื้อสินค้าสะดวกได้ทุกที่ โอนเงินแบบเรียลไทม์ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ปลอดภัยไร้สัมผัส กดเงินสดทันใจ กดได้ทั่วไทยไม่มีค่าธรรมเนียม เลือกผ่อน 0% ได้นานมากกว่า สำหรับคุณสมบัติในการสมัครบัตร KTC Proud 1. ผู้ที่มีรายได้ประจำไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่บริษัท ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ 2. ต้องเป็นคนไทย อายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป 3. มีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ 12,000 บาทต่อเดือนขึ้นไป 4. มีอายุงานในสถานที่ทำงานปัจจุบันอย่างน้อย 4 เดือน 5. เป็นเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัว ที่มีอายุกิจการไม่ต่ำกว่า 2 ปีขึ้นไป และมีรายได้เฉลี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 20,000 บาทต่อเดือน และ 6. มีโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้สะดวก ทั้งที่บ้านหรือที่ทำงาน ในส่วนของเอกสารที่ใช้ในการสมัครสำหรับพนักงานบริษัทเอกชน ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ 1. ใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาบัตรประจำตัวข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจ และสำเนาทะเบียนบ้าน 3. หนังสือรับรองเงินเดือน สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด 4. สำเนาใบแจ้งยอดบัญชีธนาคาร สถาบันการเงินที่เป็นบัญชีเงินเดือนย้อนหลังทั้งหมด 3 เดือน และ 5. สำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีเงินฝากที่ต้องการโอนเงิน ที่ระบุชื่อธนาคาร เลขที่บัญชีของผู้กู้เท่านั้น สำหรับเจ้าของกิจการหรือประกอบธุรกิจส่วนตัว 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน 2. สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล หรือทะเบียนการค้า หรือทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม 3. สำเนาบัญชีธนาคารในนามส่วนตัวผู้กู้ ย้อนหลังทั้งหมด 6 เดือน 4. สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น และ 5. สำเนาหน้าแรกของสมุดบัญชีที่ต้องการโอนเงิน ที่ระบุชื่อธนาคารเลขที่บัญชีของผู้ขอกู้เท่านั้น สำหรับคนที่สนใจสมัครบัตร KTC Proud สามารถสมัครได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสามารถสมัครออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ www.ktc.co.th หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ จากนั้นให้กรอกชื่อ นามสกุล เบอร์โทร อีเมล กรอกรายได้ต่อเดือน กดยอมรับเงื่อนไข และกดส่งข้อมูลได้เลย หลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา เพื่อนัดรับเอกสารในการสมัครของเรา เมื่อทำการสมัครบัตร KTC Proud แล้วได้รับการอนุมัติ จะมีการโอนเงินสดก้อนแรกเข้าบัญชีให้ภายใน 1 วัน หลังจากได้รับการอนุมัติสามารถใช้บัตร KTC Proud ยืมเงินที่ตู้ ATM กรุงไทย และตู้ ATM ของทางธนาคารอื่นๆได้เลย สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารกรุงไทย www.krungthai.com หรือเว็บไซต์บัตร KTC www.ktc.co.th หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 123 5000 ได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ